พร้อมยังได้ยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ
อันแนะนำตัวก่อนค่ะ
โอเค พ่อก็หมา แม่ก็หมา เซียนปิยพลสังสุวรรณมิสแกรนด์สุพรรณบุรี
ของน้องเซียนน่ะ
ค่ะ
คือเราเป็นจังหวัดแรก ๆ เลยที่ที่ประกวดเนาะแล้วก็ได้มงมา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เห็นเพื่อนๆแล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้างในความรู้สึกของเรา
ก็เรารู้สึกว่าเราเป็นจังหวัดแรกๆอ่ะ เราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะเพราะว่าเรามีเวลาเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความสวยมากกว่าคนอื่น ส่วนวันนี้ก็ตั้งใจที่จะมารับเพื่อนเข้ากอง เพราะว่าเป็นภาคเดียวกันด้วย ก็ welcome
อ่ะอวยพรเพื่อนเลยค่ะอวยเพื่อนเลยอวยเลยอวยพร
เอ้ย อวยพรก็วันนี้วันนี้นะคะ
วันนี้เลย
ไม่ว่าใครจะได้มง หรือว่าใครไม่ได้มงก็ยังไงก็ สู้ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในกองใหญ่ค่ะ
ตอนนี้สี่บีไปถึงไหนแล้วลูก
สี่ B จริงๆก็เกือบจะครบทุก B ค่ะ ยกเว้น B ที่สี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังพัฒนาค่ะ ใช่
อ่ะอ้อนอ้อนแฟนหน่อยเรื่องบีที่สี่
ก็ยังไงก็หนูหนูขอให้ทุกคนนะคะ คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้กับสาวสุพรรณคนนี้ด้วยนะคะ
แรงเชียร์ไม่พอค่ะลูกต้องไปกดตะกร้าให้หนูด้วย
อ่าอย่าลืมนะคะ เข้าไปใน TikTok นะคะเซียนปิยพรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปจิ้มตะกร้าให้หนูด้วยนะคะ
อ่า มีอะไรถามไหมคะพี่เลิศ
ก็เตรียมตัวทางด้านยังไงบ้างตอนนี้
จริงๆก็ขาดแค่ B ที่สี่ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ยังไงก็เราต้องพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนกันต่อไป
อ่าแล้วการตอบคำถามร้องเพลงอะไรอย่างนี้ได้หมด
ใช่ ได้หมด แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าเราทำได้ทุกอย่างค่ะ ร้องเล่นเต้นแสดงทำได้หมดค่ะ
อ่า
ใช่ เผื่อว่าใครยังไม่รู้หนูเล่นเอ่อซีรีส์นะคะ เป็นซีรีส์หญิงๆนะคะ กับน้องใบมิน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า
บอกบอกชื่อเรื่องได้ยังหรือยัง
บอกแล้วแล้วก็ on air ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มี ห้า อี พี
อ๋อ
จบเรียบร้อยแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อจบไปแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้าง feedback หลังจากที่
feedback ก็ใน YouTube นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวนะ หนูเล่นหลายเรื่องมากเลยหนูขอนึกชื่อเรื่องที่เล่นกับน้องมินแป๊บนึงนะ ใช่รักหรือเปล่า
อ่า
ใช่ยังไงก็เข้าไปดูใน YouTube นะคะ มี อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้า ค่ะ
อ๋อไปดูย้อนหลังได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไงแล้วแล้วร่วมร่วมกับใบมินแล้วใบมินเป็นไงบ้าง
น้องน่ารักมาก หนูจริงๆอ่ะหนูเล่นกับน้องตั้งแต่น้องยังไม่มงชุมพรเลยแล้วคราวนี้ตอนแรกเล่นไปแค่
อ่า
อี พี เดียว แล้วคราวนี้กระแสตอบรับดีค่ะ ก็เลยได้มามีโอกาสเล่นด้วยกันจนตอนนี้ อี พี ห้า แล้ว
แล้วไงจะมีต่อต่อเนื่องกันอีกไหม
จริงๆผู้กำกับทักมาแล้วค่ะ แต่ว่าขอคิวน้องใบมิ้นอยู่ ก็คิดว่าน่าจะมี อี พี หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
ใช่ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ใช่รักหรือเปล่า
แล้วจะมีผลงานอื่นอีกไหมนะ
เรื่อยๆค่ะ มีซีรีส์ค่ะ หนู หนูเล่นซีรีส์กับนายทุนจีน ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ในช่องเพเพพัทค่ะ
โอเค
โอเคสุดท้ายนี้อยากได้ยินการแนะนำตัวแบบสาวสุพรรณบุรีนิดนึง
โอเคค่ะ
ดังๆ
อีกรอบ ได้เลย พ่อก็หมา แม่ก็หมา เซียนปิยพรสังสุวรรณ มิสแกรนด์สุพรรณบุรี
พ่อก็หมาแม่ก็หมาลูกไม่หมา
ลูกไม่มา ลูกมาเอามง